เทคนิคการใช้เรนโบว์จากมือเก๋านะครับ นะครับ ขั้นแรกก็คืออ่า เนี่ยเจอแบบแล้วครับ เป็นเป็นลูกของจิ้งหรีดครับ ตัวเล็กๆ ประมาณ สามถึงสี่มิลลิเมตรครับ ตัวเล็กมากครับ น้าจักรก็กำลังจะ ถ่ายแล้วครับ คือถ้าถ้าแบบอยู่ตามธรรมชาติเขาโดยปกติเขาจะนิ่งครับ ก็จะถ่ายได้ง่าย ๆครับ เจอแบบแล้วก็คำนวณเลยครับ ถ้าแบบเล็กๆก็หมุนไปที่ห้าสิบห้า นะครับ ถ่ายก็ไม่มีอะไรครับ กั้นหายใจ ห้ามกั้นเด็ดขาดครับ ต้อง หายใจเบาๆครับ นะครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวให้ดูหลังกล้องไม่รู้ดูได้ไหม โอ้ มืด อ่า ไม่ อ่า โฟกัสแล้ว โอเคครับ